หาเช้ากินค่ำอย่างเงี้ย
ใช่
บางทีก็ผูกคอล้มคอตายนะเฮ้ยก็มีได้เนาะ
ใช่ ครับผมเพราะเขาให้ใจไงแต่กลับโดนคำพูดแบบนี้มันเป็นอะไรที่เจ็บปวดหัวใจ
เออ
เงินไม่สำคัญหรอก
ใช่พี่
มันสำคัญที่คำพูด
ที่ออกไปแต่ละคนก็มีแต่บอกว่าให้เองไม่ได้ขอ ถ้าไม่ได้ขอเขาจะโอนเข้าบัญชีได้ยังไง
ใช่ ใช่
โอ้ยแต่ว่าพูดถึงอ่ะ
แล้วเอาบัญชีให้เขาทำไมใช่ไหม
คำพูดแบบเนี้ยกะที่บอกว่าไม่ได้ขออยากรู้ว่ามันใช้คำพูดแบบไหน
ใช่
ที่บอกว่าไม่ได้ขอไม่ได้ขอ
อืม
เก่งหลายเนาะ
อืม
ป้อเอาเงินคนเป็นล้าน ได้แบบว่า
ได้ซื่อๆบ่ได้ออกแฮงเนาะ
บ่ออกแฮงไม่น่าหรือถึงบอกว่า
บ่อยากเฮ็ดการเกษตรบ่จับจอบจับเสียมบ่ตายคาด้ามคือเก่า
เลิกแล้วจ้าเออนะ
มันก็ทำพอแล้วก็สิเป็นมันเมื่อยอยู่เนาะ
คุณปิงปองสวัสดีค่ะ
เอออยู่ซื่อๆก็มีคนเอาให้เนาะ
อืม
แม่นแล้วว่ะ
เงินล้านแค่กระดิกนิ้วสมพอละแม่จะมีคำนี่เนาะ
<chuckles> อื มใช่เนาะ
เงินล้านแค่กระดิกกระดิก้นิ้วว่าซะ
โอ เงินล้านแค่กระดิกนิ้วทีนี้
เออ
ไม่ว่าจะเป็นปลดประตูปล่องเยี่ยมก็มีคนซื้อให้
ใช่เนาะอาเปาเนาะแชร์ประสบการณ์อ่ะ ได้บุญนะได้เป็นอานิสงส์นะพี่หัวดำเนาะเออถ้าพี่ฟังอยู่อ่ะเนี่ยหนูอยากให้พี่ได้ออกมาพูดถึงมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ ใช่
มันจะขู่หรือมันจะอะไรพี่หนูรู้
อืมได้ได้หลายล้านใช่ไหมได้เยอะจริงๆพี่
หนูรู้ รู้ว่าพี่อ่ะมีวิธีการที่จะแฉอยู่แล้ว
ใช่
รู้ว่าน่าจะรู้นิสัยใจคอกันอยู่แล้วว่าจะหลีกเลี่ยงยังไงไม่โดนฟ้องร้องอ่ะ
ใช่
เนาะพี่เขาก็อันนี้อยู่
ใช่
ใช่ค่ะพี่พิทักษ์ได้ไปหลายล้านเออ ไปได้ไปหลายล้านครับ บอกตรง
ใช่
เออ ใช่ไหมพี่พิทักษ์หนูก็ว่าอันนี้แค่คนเดียวนะ แค่คนคนเดียวยังได้ไปขนาดนี้อ่ะ แล้วมันหลายคนแล้วที่ออกไปอ่ะ
ใช่
มันกี่คนน่ะ
ใช่
แล้วไอ้ที่ไม่มีปากมีเสียงคือหมายถึงว่าไม่ได้ไปพูดนู่นนี่กับใครอีกล่ะ
อืม
ใช่ไหมก็จะจังว่าอยู่จังว่าคือจะมีการตั้งเกต ตั้งเกต FC
ใช่
ตั้งกลุ่มเป็นเขาเรียกว่า
VIP
มี VIP มีพรีเมียม <laughs> มี
อือฮึ
เออ นะเขาทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้น โอ้เข้าใจแล้ว
ใช่ ทำไมต้องเอาจะเอา ต้องเลือกคนมานอนบ้าน
เออ
เออ
พี่รอนมาดีค่ะ
นะพี่รอนบอก
อืม
แล้วต้องเลือกพี่รอนก็บอกว่านะอะไรนะ
ใช่ใช่มันยิ่งกว่า call center อีกนะอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
สแกมเมอร์บอก
มี สแกมเมอร์ call center
สแกมเมอร์บอกอ๋อสแกมเมอร์
อืม
ตัวจริงเลยนี่แหละครับนะ
อืม
เหมือน เพราะว่าหนักกว่าสแกมเมอร์อีกหมด มันจะกินไปเรื่อยดูดไปเรื่อย
ค่ะแม่ไก่
แต่ว่าสแกมเมอร์นี่มันได้เอาครั้งเดียวนะแต่นี่หนักกว่าอีก73ครั้ง
อัน มันไม่ เกือบ100 ครั้ง
70 ครั้ง <laughs> อ๋อนะ
แล้วโอนให้แบบว่าอย่างเต็มใจ
อย่างเต็มใจอีกทีนี้ไม่มีการแจ้งความได้อีกบอกวันนี้โอ้ให้โดนเสน่หาอีกนะพี่รอน
พวกสแกมเมอร์มันเอาเธอเดียวแล้วมันก็หายไปเลยเออหายได้เออ
เออมันพูด <laughs> นะครับนะถ้าพี่รอนโดนไปวันนั้นถ้าทำลานยางนี่นะ ถ้าทำเสร็จปั๊บหรือตกลงกับมันทำนี่ถ้ามีปัญหาปุ๊บเห็นไหมพี่จะไม่ได้อะไรเลย เงินอะไรก็เลยมันจะบอกว่าพี่ให้โดยมันโดยเสน่หาทีนี้
อืมอย่าคิดว่าจะได้คืนถ้าได้ให้ไปแล้วอ่ะเออแต่ละอย่างน่ะโอ้ยมันไม่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเออ
มันจะเป็นอ่ะ ใช่ เห็นไหมครับ ใจดีเปล่าหนักเปหนัก
ใจดีเปล่าหนักเลย อืมเลยเป็นหนักอืม
ใช่มันเป็นแบบนั้น
เอาก็มีอ่ะพี่ม้าก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะพี่ม้า
ก็เยอะอยู่เยอะอยู่หลายคนอยู่นะ
พี่ม้าก็โดนหนัก พี่ม้าก็โดนหนักเนาะเออ
ว่าหลายคนอยู่ หลายคนอยู่ช่วงแรกๆก็เข้าใจอยู่ถ้า
อืม
ใครที่อยู่ฝั่งนั้นก็น่าจะรู้ดีนะว่ามีใคร โดนหนักกว่าเพื่อน
อืม
โดนไปเท่าไหร่เท่าไหร่
ก็น่าจะเป็น พี่หัวดำเนี่ยน่าจะโดนหนัก
ใช่
อืม
เหมือนเขาให้ความสำคัญใช่ไหม
การที่เอาความสำคัญมาแลกเป็นยอดเงินเป็นเม็ดเงินและมันก็ทำได้ดีเหมือนกับเหมือนกับ
ใช่ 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 เหมือน เหมือนมันให้ใจเขาแบบนี้หรือยังไงเหมือน
เหมือนกับว่า เหมือนกับทำตัวเป็นบุคคลสำคัญ่
ใช
ว่าคนน่ะเข้าถึงตัวนี่ยากเออคนที่จะมาสนิทสนมนี่ยาก
ใช่ อื
คนที่อาจจะไม่ได้ข้อมูลอะไรกับหล่อนนี่ยาก
ม อืม
แล้วถ้าสมมุติว่าคนหนึ่งถ้าตัวเองจะเหมือนกับว่า จะกินไส้อะนะเออคนเลือกมาคนหนึ่งจะกินไส้เขาก็จะให้ความสำคัญว่าเออพาออก
อืม ใช่
พาออกอีเวนต์พาออกงานเพื่อที่จะให้ FC ได้รับรู้ว่าคนนี้คือบุคคลสำคัญเขาก็จะเออเขาก็จะดีใจใช่ไหมว่าเออเขาให้ความสำคัญอย่างพามานอนบ้านเออทั้งนั้นที่ไม่เคยมีใครได้มานอนหรือว่าพาไปอ่ะที่ศาลไคฟงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับสร้างความสำคัญให้เขา
ใช่ ใช่ ใช้ความสำคัญมากนะ
อืม
เออ สำคัญกว่าแม่นอกไส้อีกนะ
อืม
มาพาขึ้นลงขึ้นศาลด้วยนะพี่น้อง FC เอ้าพี่น้องคิดยังไงล่ะแล้ว FC คนอื่นล่ะ
และสังเกตนะถ้ามีใครที่มาอุดหนุนหรือมาสนับสนุนสินค้าของเขาเนี่ยเขาก็จะพูดถึงบ่อยๆ
อืม ใช่ ใช่
เหมือนเป็นการกระตุ้นเหมือนเป็นการกระตุ้นให้ ขอบคุณค่ะพี่อืมพี่น้องของหนูอะไรอย่างนี้เอออะไรอย่างนี้แล้วก็
อืมใช่
เขาคนที่ได้รับการชื่นชมก็จะ ใจฮึกเหิม่
อืม ใช
พยายามที่จะ
ใจฟูทีนี้
เออใจฟูอืมถูกชื่นชมโดยมี
ใจฟู อ๋อยิ้มไม่หุบทีนี้
FC อยู่ข้างล่างนี่ก็เชียร์กันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ฮึกเหิมใจฟูก็โอ้ยบัดนี้ก็
ใช่ นะ หลังบ้านใหม่
อืม
ช่างขาดทุนเห็นเหรอ พี่นภัสพันธ์สวัสดีครับ เห็นไหมครับ ความจริงถูกเปิดเผย ความจริงปรากฏ ความจริงกระจ่างแล้วทีนี้
เราอะ
ทำไมมันถึงให้ความสำคัญเฉพาะบุคคล เขามีคำพูด
ให้เห็นอกเห็นใจเขาใช่ไหม
ให้เห็นอกเห็นใจเขา พูดจาหว่านล้อม
ใช่
เหมือนตัวเองถูกกระทำ เหมือนตัวเองถูกรังแก ไม่มีอะไร ไม่มีใครช่วยเขาแบบนี้
อันดับแรกเขาจะพูดถึงครอบครัวเขาก่อน
เห็นไหม
เหมือนที่เคยมาเล่าให้ช่างตั้มฟัง
ใช่
เขาก็จะมาพูดว่าเขาถูกกระทำถูกเอารัดเอาเปรียบ
ใช่ ถูกกระทำโดนเอารัดเปรียบ
จากครอบครัวก่อนเลยอันดับแรกนี่เอออืมค่ะ
ใช่ ญาติพี่น้องแบบนี้ไง เอ้าทำไมถึงเป็นคนแบบนั้นไง
เขามองดูถุงเงินก่อนหรือเปล่า ก่อนจะให้ค่ะใช่พี่ พี่ดอกว่าเมนเลยเขาต้องเบิ่งก่อน
อืม
ดูเครดิตก่อน <laughs> ว่าใคร
ใครใจถึงใคร
จะเปย์เยอะเออ
ใครใจถึงไม่ใจถึงเขามองดูออกเลย
อืม
นะเออเขาเคยเรียกอะไรอย่างชำนิชำนาญไงเอ้าใครกระเป๋าหนักใช่ไหมพี่ร้อน
เขารู้อยู่แล้วว่าใครที่ให้มาโดยไม่มีเงื่อนไขแบบขอเท่าไหร่ก็ได้เต็มปุ๊บได้
เออ ใช่
สมมติขอร้อยก็ได้ร้อยขอพันก็ได้พันเนี่ยเสียเออ่
ใช ถูกต้อง
เขาก็สิให้ความสำคัญ ถ้าสมมุติว่า อันขอไปแล้วหรือ อันนี้ไปแล้วดนจะสิโอนให้มันก็สิมาจมได้บ่นี่นะมันก็สิเป็นจังซั่น
ใช่ อืมให้โดยเสน่หา <laughs> มันบ่แม่นละมั้งครับพี่น้อง
อืม
FC มันไม่ใช่แล้วนะครับแบบนั้น นะครับ เห็นไหมทีนี้เขาออกมาแฉ เออ กี่รายการครับ73รายการถ้าเป็นฝั่งนี้เนี่ยโอ้ยแม่มันว่าเบิดปี กูก็จะ
เฮาก็เว้าเบิดปีคือกันเลยวะ
กูก็จะว่าเบิดปีคือกันแหล้วแม่เพิ่นก็จะหน้าเล่มเลอยู่แหล้วแม่มัน นี่ อ้าวช่างตั้มจริงหรือเปล่าวันนี้ตัวจริงหรือเปล่า ปลอมช่องมาหรือเปล่าวันนี้กูนี่ล่ะตัวจริงเลยกูบ่มีปลอมดอกกูนั่นน่ะ
กูนี่ล่ะ